ขอแค่มองให้เลิกลงไป ภาพสะท้อนที่อยู่ในใจ ปรากฏเป็นตัวฉันคือฉันเองผ่านนัยย์ตา Missing Link เพียงเพราะเราเชื่อมกันไม่พอ และแม้จะมองไปทางใด เสียงของใจก็ไม่เคยจะเห็น ความจริงที่มันซ่อนข้างใน ที่ครั้งหนึ่งฉันเคยไขว่คว้า ยามที่แสงจันทราสาดทอเข้ามา กุมมันไว้ ก่อนที่มันจะเลือนหาย ความวุ่นวายในใจที่เริ่มจะก่อตัว สาดส่องลำแสงฟาดฟันพวกชั่วและปิด Show หายไปซะไอ้ darkness แม้วันไหนไม่เคยมีกลัว Stand up ทะลวงให้ยับ กับกฎเกณฑ์ที่มันเป็นรูไม่เคยเป็นได้เราจะ prove และจงสู้ได้ true Why don't you believe in me? ภาพจำที่ได้กลายเป็น dream ขอแค่เพียงได้รู้ ว่าฉันยังมีเธอที่เคียงข้างกาย ให้มันกังวานเรียกหาดังๆดวงใจพวกเรานั้นไม่เคยหายจางไป และทุกสิ่งที่เธอทำจะนำไปสู่ทางให้กับฉันด้วย shiny eye.